สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ผู้ที่มีใจรักในการทำ YouTube นะครับ ตามที่ผมได้เคยพูดไว้ว่าทำความสะอาดเนาะ ตามริมถนนก็คือถนนเส้นนี้แหละครับ เป็นทางเข้าบ้านนะครับ เฮาก็จะตัดหญ้านะครับ สังเกตดีๆ นะครับ ตัดหญ้าตามริมทางนะครับ เพื่อต้อนรับแขกไปไทมานะครับ ต้อนรับขับสู่แขกไปไทมานะครับ เพื่อรองรับในบุญกฐินนะครับ จะมีขึ้นในวันที่ 18 19 พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่จะถึงนี้เนาะ นี่นะครับ ผมก็ถ่ายให้เพื่อนๆ เฮาชมนะครับ เห็นบ่ สังเกตดีๆ นะครับ ริมทางเฮาจะตัดหญ้าออกไปนะครับ เฮาจะไปตัดหมดก็บ่ได้นะครับ <coughs> นี่ครับ ตัดส่ำเฮาตัดได้นะครับ ตามริมทางนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 3 กิโลนะครับ ผมถ่ายทำมาตั้งแต่ตอนเริ่มตัดนะครับ ถ่ายทำมา อันนี้ตอนนี้เนาะ ผมก็ขับรถตามถนนมาเนาะ ให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน ให้ดูกันนะครับ นะครับเนาะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความเป็นสะอาดหูสะอาดตานะครับ แต่เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คนเราเนาะชอบมักง่ายกันทุกคนนะครับ คือเรื่องขยะเนาะ คนจะถิ่มขยะแบบกินแล้วก็โยนลงข้างทาง บ่ว่าจะเป็นขวดเครื่องดื่มนะครับ ขวดชูกำลังนะครับ ทุกอย่างเนาะ นะครับ มีหมดนะครับ โดยเฉพาะกระป๋องกาแฟนะครับ แล้วก็ถุงอะไรล่ะ ลูกชิ้นเนาะ ที่กินหมดแล้วนะ โยนมานะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างนะครับเนาะ เราเห็นไหม เราตัดออกไปมันก็ดูดีนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ที่มีใจรักในการทำ YouTube ทุกคนนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะครับ สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับ <coughs> สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับ เห็นไหม มันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ มันก็ดูดีเนาะ ผมก็จะถ่ายทำให้จบ ให้เพื่อนๆ เราดูเลยนะครับเนาะ เมื่อวานนี้คนก็เยอะนะครับ คนก็เยอะเลยเสร็จเร็วนะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ นะครับ เห็นไหม สังเกตดีๆ นะ ยังมีอยู่นะถุงขยะนะ กระป๋องเครื่องดื่มนะ ขวดนะ อันตรายมากนะครับ ขวดนะ ขวดเครื่องดื่มเนาะ ชูกำลังนะ อันตรายมาก ถ้าเราตัดไปไปโดนมันจะแตกนะครับ มันก็จะกระเด็นไปใส่เพื่อนเราได้นะครับ มันก็จะกระเด็นไปใส่เพื่อนของเราได้นะครับ ให้สังเกตดีๆ นะครับเนาะ ผมก็ตอนนี้ผมขับรถอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ว่าจะถ่ายทำให้เพื่อนดูเมื่อวานนี้คนเยอะๆ เนาะ ก็ดูแล้วมันไม่เหมาะสมนะครับ ดูแล้วมันไม่เหมาะสม ผมเลยไม่ถ่ายทำนะครับ และก็ถนนเส้นนี้นะครับ เมื่อก่อนนะเป็นหลุมเป็นบ่อมากนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อมากนะครับ ก็เราก็ได้ทาง อบจ. นะครับ มาทำให้ใหม่ มันเป็น <coughs> ถนนหลวงชนบทนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับ เชื่อมระหว่างบ้านบุ่งหวายไปหาหนองกินเพลนะครับ นะครับ โอ้ย ขับรถเร็วมากเลยนะครับ มันจะรีบไปไหนนี่ หินกระเด็นกระดอนใส่รถผมเลยตะกี้ ครับเนาะ นี่แหละครับ ก็คือการที่เราทำตัดนะครับ สังเกตดีๆ เนาะ มันจะมีต้นไม้ใบหญ้าตายนะครับ เราคือทำความสะอาดกัน เพื่อรองรับแขกไปไทยมา ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 19 นะครับ บุญกฐินนะครับ ของบ้านผม ของชุมชนบ้านวังยางนะครับเนาะ ขับรถถนนดี ขับรถก็เร็ว ถนนไม่ดีก็อันตราย มันมีอันตรายทั้งดีและไม่ดีนะครับ ถนนน่ะ ถนนไม่ดีก็เกิดอันตราย ถนนดีก็เกิดอันตรายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าทำไมลูกหลานเราอะขับรถเร็วนะครับ ขับรถเร็วมาก ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตบ้านผมแล้วเด้อนะครับ เข้าสู่เขตบ้านผม แล้วก็ช่วงนี้เป็นการเก็บผลผลิตทางการเกษตรเนาะ คือเก็บผลผลิตก็คือข้าวนะครับ ผลผลิตการเกษตรของเราก็คือข้าวนาปีนะครับ พี่ๆ น้องๆ